สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เอาชุดเล็กที่สุดนะครับมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ชุดนี้ก็เป็นชุดของ ชุดพ่นหมอก ชุดพ่นสเปรย์หมอกนะครับ ขนาด1หัวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดประกอบสำหรับชุดพ่นสเปรย์หมอกขนาด1หัว ของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ Research ปั๊มนะครับ ตัวนี้เราใช้ปั๊มน้ำขนาด70 psi นะครับ แรงดัน 70 psi หรือ 4.8 บาร์ 12 โวลต์ 0.2 แอมป์นะครับ 30 วัตต์ ตัวนี้ flow rate flow จะออกอยู่ที่ 3.5 ลิตรต่อนาทีนะครับ 3.5 ลิตรต่อนาทีหรือ 0.8 แกลลอนนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางออก 3.5 ลิตรนี่ก็คือแบบปล่อยเลย ปล่อยออกไปเลยนะครับ ไม่ได้อั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้หัวอั้นน้ำไว้ก็จะอยู่ประมาณ 1-2 ลิตรต่อนาทีนะครับ ที่ 0.2 บาร์นะครับ เดี๋ยว คลิปที่แล้วเรามีลงไว้ให้ หรือว่าคลิปก่อนนี้หรือคลิปหลังนี้นะครับ ดูหน้าเว็บนะครับ จะมีวิดีโอสาธิตให้ดูนะครับ วิธีต่อวิธีใส่ขั้วข้อต่อนี่นะครับข้อต่อทองเหลืองตัวนี้นะครับ ที่เราไปต่อตัวนี้นะครับ ในตัวนี้ปั๊มเราก็จะทำเกลียวไว้ให้นะครับสำหรับใส่ขั้วข้อต่อทองเหลือง ตรงนี้ต้องขันให้แน่นนะครับ แต่อย่าตึงมากนะครับ ตึงมากตัวนี้จะขาดนะครับ หัก ขันด้วยมือก่อนนะครับ ให้แน่นนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันรั่วเราค่อยย้ำทีหลังนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ทั้งสองด้าน แล้วก็มีข้อต่อตัวนี้ก็จะเอามาต่อสายกับต่อหัวนี่เลยนะครับ เสียบหัว พ่นนะครับ หัวพ่นเบอร์ 0.2 นะครับ แรงดันตัวนี้ 2 บาร์นะครับ 2 บาร์ขึ้นไป เขาจึงจะทำงานนะครับ เป็นสเปรย์หมอกที่เป็น High Pressure ที่มี ต้องการแรงดันนะครับ พอสมควรเพื่อให้เขามี check valve ปิดน้ำเปิดน้ำไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มากับสายพ่นน้ำแรงดันสูงนะครับ สายแรงดันสูง แล้วก็จะมี power supply นะครับหม้อแปลงขนาด 3 แอมป์นะครับ 3 แอมป์220 โวลต์เข้า 220 ออก 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตรงนี้ จะเป็นบาร์โค้ดของกลุ่มนะครับ ของฝ่ายประชาสัมพันธ์ของร้าน สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็นำไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้พ่นสเปรย์หมอก1หัวนะครับ เราจะไปประยุกต์ใส่เป็น2หัว3หัว4หัวได้ถึง4หัวนะครับ5หัวก็ยังได้นะครับ ตัวนี้แต่5หัวเราก็ต้องใช้ 0.1 นะครับ4หัวก็ 0.1 3หัวก็น่าจะ 0.1 ถ้า1ถึง2หัวก็ใช้ 0.2 นะครับ แรงน้ำจะได้ออกเยอะๆ สเปรย์หมอกนะครับ ตรงนี้เราทดสอบแล้วนะครับ ท่านที่สนใจก็เข้าไปดูหน้าเว็บได้นะครับ เรามีอยู่หลายชุดหลายรุ่นนะครับ ด้วยกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ